จะมา private tour กัน 3 คนก็เมืองใต้พิภพผนังอยู่นี่นะ นี่แล้วก็ยืนไม่ได้นะคะ เส้นทางประมาณ 3 กิโลนะคะ ที่เราจะต้องเดินไป เข้าไปเกือบเป็นลมด้วย <laughs>
หุบเขาที่เอาไว้เลี้ยงนกพิราบเนาะ
ตอนนี้เหมือนเป็น ฤดูการเก็บเกี่ยวเมลอนนะคะ แตงตุรกีนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นพวกฟาร์มที่เขา กำลังเก็บเกี่ยวแตงกันอยู่นะคะ จะเหลืองๆ
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka J นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ แคปปาโดเกียเนาะ
ตอนนี้นะคะเรามาที่แรกก็คือเมืองใต้พิภพนะคะ ก็จะเป็น Underground City เนอะก็คือสมัยคนสมัยก่อนเขาเจาะภูเขาแล้วก็เจาะแบบใต้ดินนะคะ ลงไปอยู่ในใช้ชีวิตอยู่กันแบบใต้ดินเนาะนี้เราก็จะมาดูแบบเป็นที่อยู่อาศัยสมัยก่อนคนสมัยก่อนแบบพันปีเลยนะ
นี่คือเมือง Underground City นะคะ แล้วก็เขาจะมีทางแคบๆหน่อยเนาะในการเดินนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ใครกลัวที่แคบก็ไม่แนะนำแต่ว่า ก็ควรลงมาเดินดูนะ ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไง ทุกคนเห็นเจไหม เนี่ยเขาก็จะเขียนแบบ living room มี food storage
อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ อันนี้คือจุดที่เตี้ยๆนะในการเดินทางนะคะ ในการเดินเส้นนี้เนาะ เดินให้ดู อันนี้คือเราย่อนะ นี่คือเจย่อขาอยู่นะคะ นี่คือเจย่อขาอยู่ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยคือผนังอยู่นี่นะ นี่แล้วก็ยืนไม่ได้นะคะ นี่ <laughs> น้องลงมานะคะ สภาพนี้ นี่เป็นห้องบ่มไวน์
นายแบบเหมือนนางเอกอังกอร์
ตอนนี้เราออกมาจาก Underground City แล้วนะคะทุกคนใช้เวลาเดินไปประมาณ 20 นาทีได้ไหม
ไม่น่าถึงประมาณนั้น
น่าจะไม่เกิน 20 นาทีนะคะ แล้วก็เจเข้าไปเกือบเป็นลมด้วย <laughs> คือคนมันเยอะมากนะคะ แล้วก็แบบว่ามันมีทางแคบๆที่เราจะต้อง ก้มตัวลงเดินนะทุกคนมันเหมือนหายใจไม่ออกอะค่ะ ก็เลย ได้ยาดมน้องไปนะคะ คนไทยมาก็อย่าลืมพกยาดมอะไรกันมาด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าเวลาทัวร์มันลงเยอะๆ คือคนเต็มในถ้ำเลยนะคะ เหมือนหายใจไม่ทันเราก็เลย ได้อะไรนะหงคู่มาเราเลย <laughs> ดมหงคู่แล้วก็รอดตายออกมาแล้วนะคะ เส้นทางประมาณ 3 กิโลนะคะ ที่เราจะต้องเดินไป โอ้ยทุกคนสวยมากเลย นี่ดูธรรมชาติมากๆค่ะ สวยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ทัวร์ลงเยอะมากนะคะ คือเหมือนกับแบบเขา ที่เนี่ยเนอะเวลาเราจะเดินทางมาเที่ยวค่ะ มันก็จะมีแบบเป็นทัวร์นะ ไปจอยทัวร์กับเขาเนี่ย กลุ่มหนึ่งก็คนค่อนข้างเยอะนะคะ 20-30 คน ทีนี้เหมือนเวลาออกเที่ยวเขาก็ออกเที่ยวพร้อมๆกันนะคะ ทุกกลุ่มเลยในแคปปาโดเกียนะ ประมาณ 10 โมงเช้านะคะ แล้วก็จะส่งถึงโรงแรมประมาณ 5 โมงเช้า
5 โมงเย็น
ด้วยความ 5 โมงเย็น
5 โมง
<laughs> ด้วยความที่มันแบบออกเที่ยวพร้อมๆกันอ่ะ ทุกสถานที่ที่เราจะไปอ่ะ มันก็จะไปพร้อมๆกันนะคะ มันก็กลายเป็นว่าคนจะแบบ เยอะในช่วงเวลาที่เราไปเหมือนกันนะคะ ถึงแม้เราจะมา private tour กัน 3 คนก็ตาม ก็เหมือนแบบมาจอยกรุ๊ปนะคะ คนเยอะพลุกพล่านมากๆเลย แต่ว่าถึงแม้คนจะเยอะยังไงนะที่นี่ก็ยังสวยนะ สมควรที่จะมานะคะ อ่านไป เอาเข้าไป
ใช่ Gözleme คาเฟ่
<laughs>
คาเฟ่
คาเฟ่คาเฟ่
คาเฟ่
เดี๋ยวเราจะไปกินคาเฟ่ริมน้ำ คาเฟ่ของเรา
ตอนนี้เราอยู่คาเฟ่ริมน้ำนะคะ ก็เดินมาครึ่งทางก็จะมาเจอคาเฟ่แบบนี้เลยค่ะทุกคน ว้าว สวยมากๆเลยอ่ะ คือแบบ โต๊ะนี่คือบนน้ำเลยนะคะ ว้าว สุดยอด โอ้ มีเป็ด มีเป็ด โอ้ เป็ด เป็ดเข้ากล้อง ว้าว สวยมากๆ โอ้โห สุดๆ เห็นไหมทุกคนนั่งกันริมน้ำเลยนะคะ
นายจะว่าเก็บเล็บขบนายไว้ข้างในไหมเล็บขบนายอะแต่ละคน เหยียบเหยียบเลย
วันนี้เรามากินแพนเค้กตุรกีนะคะ วันนี้เป็นไส้น้ำตาล ชีส น้ำตาล อะไรวะ อ๋อ มันฝรั่ง แล้วก็ เป็น ผักโขม สั่งกันมาก็หิว <laughs> สั่งมันหิวมากนะ แต่ก็หิวจริงๆ
นี่ กินไป นี่คือแพนเค้กโรงงานแพนเค้กของเรา ว้าว โอ้ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแบบที่สุดท้ายร้อนมาก ที่สุดท้ายของทริปของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ Pigeon Valley ค่ะ เป็น ที่เลี้ยงนกพิราบนะคะ ที่คนสมัยก่อนเขาใช้กัน เนี่ยคนสมัยก่อนเขาก็จะแบบว่าเลี้ยงนกนะคะ คือเขาก็จะขุดเจาะพวก ภูเขาที่แบบว่ามันไม่แข็งมากเนอะ เข้าไปอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็แบบเลี้ยงนก เพราะว่านกสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้ในการสื่อสารแล้วก็ทำอาหารด้วยนะคะ นี่เราก็มีแบบนก original อยู่ตรงนี้ให้ดูเลยนะ เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย แล้วก็ มีให้ซื้ออาหารนกโรยด้วยนะคะ 1ถ้วย3เล 3เทเล ตามประวัตินะคะ Pigeon Valley เนี่ยก็คือเหมือนเป็น หุบเขาที่เอาไว้เลี้ยงนกพิราบเนาะ ก็คนสมัยก่อนนะคะ เขาใช้นกพิราบในการสื่อสารส่งสารหากันนะคะ แล้วก็ใช้เป็นอาหารด้วยนะ นกพิราบสมัยก่อนก็แบบว่าค่อนข้าง popular นะคะ ก็คนก็ขุดอะไรนะภูเขาลงไปนะ แล้วก็มีจุดเลี้ยงนกพิราบโดยเฉพาะนะคะ แล้วตรงนี้คือวิวดีมากๆมากๆมากๆแล้ว ช่วงนี้ใบไม้กำลังเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ก็จะเห็นแบบเหลืองๆส้มๆประปราย นี่ค่ะ แล้วก็ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในคัปปาโดเกียเนาะเขาก็จะ ตกแต่ง ด้วย เขาจะเรียกว่าอะไรอะอย่างเงี้ย เนี่ยตกแต่งอย่างเงี้ยพวกเครื่องปั้นดินเผาเซรามิกต่างๆนะคะเขาโด่งดังอยู่ แล้วก็ จะเป็นพวกต้นไม้ที่แบบมี Evil Eye ห้อยๆๆๆไว้นะคะ ก็เป็นแบบจุดที่ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเนาะ ก็เก๋ๆสวยๆ แต่ดูไปดูมาเหมือนนั่นเลยอะสอยดาว <laughs> อยากจะมาสอยดาวเลย สวยอยู่นะ สวยอะแต่ว่า นี่ก็เป็นของที่ระลึกของที่นี่
เรามาจบทริป ไม่ใช่จบทริปสิ เรามาจบวันนี้นะคะ ด้วยร้านอาหารจีนที่นี่ แค่กุ้งก็ดูดีแล้วว่า